เห็ดปวกนะครับ โดยใช้ภูมิปัญญาง่าย ๆนะครับ ซึ่ง เคยสอนไป2 ครั้งแล้วนะครับ ซึ่งการสอนครั้งก่อนนะเป็นการสอนการทำ เอาเจ้าเห็ดปวกมาทำให้เกิดเชื้อเห็ดปวกนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นการใช้ตัวดอกเห็ดปวกเลยนะครับ เพราะว่า ในบางพื้นที่เนี่ยเห็ดปวกไม่มีนะครับ ถ้าเห็ดปวกไม่มีวิธีการง่ายที่สุดก็คือการหา เห็ดปวกนะครับ มาขยายเชื้อนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากกินเห็ดปวกพันธุ์อะไรนะครับ เราก็หาปวก สายพันธุ์นั้นมาต่อเชื้อเอานะครับ ซึ่ง ผมขอพูดถึง ตัวดอกเห็ดปวก คร่าวๆนะครับ ตัวดอกเห็ดปวกมันจะมี ส่วนสำคัญก็คือสปอร์นะครับ จะอยู่ข้างล่าง นะครับ จะอยู่ข้างล่าง ดอกเห็ดนะครับ แล้วก็ตัว ลำเห็ดปวกนะครับ ส่วนข้างล่างนี้จะไปขึ้นกับรังปลวกนะครับ ขึ้นกับเจ้าปลวกอยู่จุดนี้นะครับ แล้วมันจะขึ้นมาจุดนี้จุดพ้นดินนะครับแล้วจะขึ้นมานะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีการในวันนี้นะครับ เราจะสอนก็คือเป็นการนำสปอร์ ด้านล่างดอกเห็ดปวกมาใช้กับเนื้อเยื่อนะครับ ซึ่งเราใช้ทั้งสองส่วนนะครับ ส่วนวิธีการนะครับ เราจะเอาไปขยาย นะครับ ใน ใบไม้นะครับ ที่อยู่ในที่มีตามสวนนะครับ กับ อีกสองอย่างก็คือ การเอาไปขยายนะครับ แล้วกลบดินนะครับ ขยายใน เศษใบไม้นะครับ กับขยายใน กองไม้นะครับ ซึ่งในกองไม้นี่จะอยู่ได้นานที่สุดนะครับ เห็ดปวกอยู่ในกองไม้ในบริเวณนั้นนะครับ สามารถออกเห็ดปวกต่อเนื่องนะครับ เป็น10 ปีนะครับ ซึ่งประโยชน์ก็คือเราต่อเชื้อครั้งเดียวนะครับ เห็ดปวกก็จะออก ในบริเวณนั้นตลอดนะครับ เป็นการเลียนแบบจอมปลวกนะครับ ส่วน เชื้อเห็ดปวกนะครับ ถ้ามีในที่ดินถ้ามันขึ้นแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ได้ จน พื้นที่ตรงนั้นนะครับ คือไม่มีการใช้ในเรื่องการเกษตรแล้วนะครับ มันจะอยู่ได้นานที่สุดนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการทำแบบยั่งยืนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะสาธิตนะครับ วิธีการปั่น เชื้อเห็ดปวกนะครับ ในเครื่องปั่นผลไม้นะครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นผลไม้ใช้มือขี้เอานะครับขี้ในน้ำนะครับ แต่ผมมองดูว่าวิธีการปั่นเชื้อในเครื่องปั่นง่ายสุดอ่ะเริ่มเลยนะครับ ปั่นเลย เอาเทลงน้ำ พอเอาลงน้ำเอามือคนนะครับ เอามือคน คนให้สปอร์กับเนื้อเยื่อมันละลายในน้ำให้เต็มที่นะครับ ขั้นที่หนึ่งตักบัวเต็มบัวเลย ครับ เอาไปรดใบไม้นะครับ ให้ปลวกกินตอนกลางคืนนะครับ ปลวกจะขึ้นมากินตอนกลางคืนนะครับ ไปรดเลย รดบริเวณนั้น รดได้ทั่วเลยนะครับ มันจะมีกลิ่นหอมออกมานะครับ แล้วกลิ่นหอมดอกเห็ดปลวกนะครับ พอ ถึงเวลากลางคืนเนี่ยปลวกจะขึ้นมานะครับ กลางวันมันจะกลัวพวกสัตว์ใหญ่นะครับ มันจะยังไม่ขึ้นมานะครับ ถ้าใครทำแล้วไม่เชื่อนะครับ กลางคืนเอาไฟมาส่องดูจะเห็นปลวกขึ้นมากินนะครับ ต่อไปจุดที่สอง ตักอีกบัวหนึ่ง ไปรด นี่เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือขุดดินออกให้เป็นหลุม อาจจะเป็นหลุมแบบไหน เห็ดปลวกนะครับ โดยใช้ภูมิปัญญาง่ายๆนะครับ ซึ่ง เคยสอนไปสองครั้งแล้วนะครับ ซึ่งการสอนครั้งก่อนนะเป็นการสอนการทำ เอาเจาเห็ดปลวกมาทำให้เกิดเชื้อเห็ดปลวกนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นการใช้ตัวดอกเห็ดปลวกเลยนะครับ เพราะว่า ในบางพื้นที่เนี่ยเห็ดปลวกไม่มีนะครับ ถ้าเห็ดปลวกไม่มีวิธีการง่ายที่สุด